เคครับซึ่งว่าอันนี้เป็น EP ที่2นะครับผมซึ่งว่าวันเนี้ย EP 2เราจะมาจุดพลุนี่ครับผมสามพลุนี้อันนี้จุดพลุเนี้ยผมเผลอเอามานะครับ ดังนั้นผมก็เลย เอามา เล่นๆส่วนอันเนี้ย ผมก็เอามาจุดให้ทุกคนดู ทำเป็นยังไงนะ พร้อมเลยไหมครับ พร้อมนี่ผมซื้อมาใหม่ล้านหนึ่ง โคตรแพง สวยใช้ได้ ทั้งหมดทั้งหมด ถือว่าเยอะใช้ได้ใช้เรื่องแล้วเรื่อง เอาอันเดียวก่อนเอาอันเดียว อันเดียวครับอันเดียวก่อน อันไหนมันแหลก แต่อันเดียวมันแหลกมั้งไม่รู้อะ มาจุดเลย สวย มาอันต่อไป นี่ครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นอันเดิม มาจุดกัน นี่ เดี๋ยวเตรียมจุดอันต่อไปเอา ไม่ได้ ลองปีนมา ปึ๊บ ปีนไม่ได้ อ้าว ปีนไม่ได้อะ โอ้ มา คนต่อไป บู ผีเสื้อ เอ้ย มันชื่ออะไร อ่านภาษาสิ ภาษาอังกฤษไม่ออก โอ้โห ไม่เดินเลย โอ้โห โหดไว้จัด สองอันเนี้ย ผมจะเก็บไว้แบบเบิ้ล เดี๋ยวลองเอาหลายอันนี้ดิ ความเร็วสัก 1,000 อะ 1,000 เออ จำได้แล้ว เขาสัญญาไว้ว่าจะจุดรัวๆ เยอะใช่ปะ ได้ ได้ หรือเปล่าไม่รู้นะคันเนี้ย นี่ไม่รู้จุดได้หรือเปล่านะ อู้ เว้ย เดี๋ยวคำ มา วันนี้จะไปจุดรัวๆ เลย ปิดก่อน ปิดท้าย ไม่ได้ปิดคลิป พร้อมเริ่มหนึ่ง หยิบหมดนะ อ่ะ หยิบหมดเลยนี่ แบบคนสนใจ นี่เสียงบรรยากาศนะ เสียงไฟแช็ก เหมือนนะ มีอันนึงที่เหมือนมากนะ นี่ นี่คือมีสวยขนาดไหน หลบไปทิ้งหมดเลย เสียงอะไร หิมะ แต่ผมวิ่งไปท้ายสุดเลย ผมขอแยกวิ่งท้ายสุดก่อนนะครับ มาแล้ว เอาหมดแล้ว ซื้อก่อน เป็นเยอะไปหมด เยอะ อ้าว ลืมจุดบอกกันเรื่อง จุดตรงนี้ แล้วก็ไปซื้อของอย่างละอย่างหนึ่ง ลองจุดลิงเบล ครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้เงิน นี่ ซื้อเลยวันครับ ผมจัดแล้วมีสัญญานะ นี่กดไปนี้ครับ เป็นน้ำยา แล้วกดวิ่งมาทันทีนะครับ มาแล้ว แต่อาจจะไม่ได้เงินนะ มีมาขวดเดียวพอ นอกนอก พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะมาจุดรัวมา พร้อมแล้ว มันขึ้นแล้วครับผม 5 นาที เดี๋ยวเอารัวๆก่อนเลย รัวๆเลย ถ้าหมดแล้วก็ไปเอาใหม่ได้ครับ เดี๋ยวทำให้ดู ถ้ามันทำหมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย วางไปเรื่อยครับผม หมดแล้วไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเสียเงินหรอก เชื่อผม ไปนี่ มาแล้ว ไปนี้ อ้าว อยากลองมันอะ นี่ผมเนี่ย ล้ม ทำล้มกันได้ ลองเอาใต้นี้ แล้วเราก็ไปที่ปั๊ม เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปนะ ทำอันนี้ก่อน ไปเรื่อยๆ หมดแล้วหนึ่ง อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสองอัน อันเดียวสุดท้าย อันนี้ ต้องปั๊มต้องปั๊ม ปั๊มผมจะลองจุดแล้วเดี๋ยวลองจุดดิ เดี๋ยวผมมันโผล่ได้ให้มันโผล่ไปบนฟ้าได้นะ อ้าว โอ้ อยากลองนั่งไหมใหม่ดิใหม่ดิ ทำได้ไหมไม่ได้ยังไม่ได้เอาหมดแล้ว จะมาลองเอาหน่อยดี อันแรกกันนะ เอากันแรก คนไหนต้องรับไหมอ่ะไม่มีใครกลับบ้านไม่กดเลย โอ้ เข้า เข้า เฮ้ยสังหาร ก็ไปเลย เราจะอันนี้บ้างอันนี้ เราเป็นน้ำพันแล้วกันน้ำพันสักนึงนะ เพื่อความสวย นี่ก็ถึงคริสต์มาสแล้วคุณอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ มา โอ้โหนี่ต้องทั้งหมดเลยอ่ะเนี่ย ยาว รู้สึกคือผมอาจจะแหลกนิดนึงเพราะถ่ายคลิป คือผมไม่ค่อยถ่ายคลิปบ่อยผมก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เพราะผมก็เป็นถ่ายคลิปไปมันรู้สึกแหลกๆ ผมพูดบ่อยๆแบบผมพูดเยอะไม่ได้ ฟังก็แบบ รู้สึกเศร้า นะ ซึ่งแหลกเลยอ่ะ สุดดีมาก ใช่ครับ ตอนนี้ต่อเนี่ย นี่สุดเลย ไม่เห็นเนี่ย แล้วเยอะจัด เอาแบบ50ดีกว่าวะ อันหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งหนึ่ง ความเร็วหนึ่ง ผมว่านี่ไวมากความเร็วหนึ่งครับผม ไวจริงเร็ว เยอะที่สุดหมด จะมาคุม มา เดี๋ยวขึ้นไปอะไรกว่าวะครับ โอ้ เดี๋ยวหาย ผมมาติดล็อกผีเสื้อกันนะครับ ที่ผีเสื้อ เล่นจะลงขนาดไหน ติดพร้อมกันแล้วอะ ถ้าอยู่ในว่าถ้ามันไม่เกิดนะครับ เพราะเป็นเรื่องปกติ ถ้าใครไม่ฝากคอมเมนต์นะครับนี่ ถ้าใครไม่ฝากคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราเฟซแบบ เดี๋ยวจะมันไม่มี คริสต์มาสมันจะมีตามอาหารลูกอม ลูกอม แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแหละ ไม้ทงไม้เท้า กล่องของขวัญ เขาแล้วผมจะไม่ทำเขาตามมา ไอ้ลูกอะไรไม่รู้ติดต้นคริสต์มาสอะ เออ ติดมันเยอะเกินไปเลย โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม ทั้งหมดจะมีแต่สุดท้ายพอสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว โอเค ก็สำหรับเกมแบบสนามเด็กเล่นดอกไม้ไฟ ก็เป็นที่ก่อนนะครับ ที่สามผมไม่ได้มาเล่นหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมชอบไอดีใหม่ ไอดีต่อเลย ผมแบบไม่อยากถ่ายเลย มันเครื่องมันแบบไม่รู้อะ ก็ก่อนนะครับผู้ชม บาย ขอให้สนุกนะครับ ถ้าใครเล่น บาย